The History of WHOO เป็นแบรนด์เครื่องสำอางเกาหลีแบบพรีเมียม เน้นส่วนผสมหลักๆจากสมุนไพรต้นตำรับของเกาหลี ซึ่งเมคอัพเบสรุ่นก็อัดแน่นไปด้วยสมุนไพรต่างๆที่ช่วยบำรุงผิวและเป็นเมคอัพในหนึ่งเดียว ในเมคอัพเบสสูตรนี้ยังมีส่วนผสมของไข่มุกที่มีคุณสมบัติทำให้ผิวหน้ากระจ่างใส ดูออร่าดูอมชมพูสุขภาพดี อีกทั้งยังช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นได้ยาวนานด้วย จุดเด่นมีส่วนผสมจากสมุนไพรช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้น ปรับผิวให้ดูใสสุขภาพดีจุดด้อย อาจจะไม่เหมาะกับคนที่มีผิวคล้ำ สำหรับเมคอัพเบสไพรเมอร์สูตรนี้ Bobbi Brown เป็นเมคอัพเบสยอดฮิตของทางแบรนด์ เพราะนอกจากจะทำหน้าที่เป็นเบสที่ทำให้เครื่องสำอางติดทนนานแล้ว ยังสามารถเป็นครีมบำรุงผิวที่ให้ความชุ่มชื้นได้อย่างล้ำลึก ด้วยส่วนผสมจากเชียร์บัตเตอร์และวิตามิน B C และ E พร้อมช่วยลดเลือนริ้วรอยเล็กๆ ได้ตัวเบสไม่มีความเหนียวเหนอะและปราศจากสารก่อการระคายเคืองต่อผิว จุดเด่น เนื้อครีมเกลี่ยได้ง่ายเหมือนครีมบำรุงผิวช่วยล็อกเครื่องสำอางให้ติดทนได้นานขึ้น จุดด้อย มีส่วนผสมของน้ำหอมจากธรรมชาติ ผิวแพ้ง่ายควรทดสอบก่อนใช้ นอกจากชาแนลจะเป็นแบรนด์ชั้นนำทางแฟชั่นแล้ว ทางด้านเมคอัพของทางแบรนด์ก็เป็นที่นิยมไม่น้อยค่ะสำหรับเบสเมคอัพของทางแบรนด์ก็มีหลากหลายสูตรเพื่อผิวหลายประเภท แต่สำหรับสูตรนี้เป็นเบสเมคอัพสำหรับผิวแห้ง ที่เน้นในด้านการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวพร้อมช่วยให้ผิวเรียบเนียนกระจ่างใส อีกทั้งยังมีสารกันแดดที่ช่วยปกป้องผิวไม่ให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยด้วย จุดเด่น มีสารกันแดดและสารให้ความชุ่มชื้น ปรับผิวให้ใสจุดด้อย ไม่มีเฉดสีให้เลือก เบสเมคอัพสำหรับผิวแห้งสูตรนี้จากทางชูอูเอมูระเป็นสูตรที่เน้นทั้งการบำรุงและเมคอัพเบสในหนึ่งเดียว มีคุณสมบัติช่วยปรับสีผิวให้กระจ่างใส และยังมี3เฉดสีให้ตรงกับโทนสีผิว ซึ่งนอกจากนี้แล้วยังมีสารกันแดดที่ช่วยปกป้องรังสี UV สามารถปกป้องผิวจากมลภาวะฝุ่นควันและ PM 2.5 ได้ อีกทั้งยังมีส่วนผสมสารสกัดจากน้ำทะเลที่ช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นได้อย่างยาวนาน จุดเด่น มีค่ากันแดดสูง สามารถช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะได้ พร้อมกับมี3เฉดสีให้เลือกจุดด้อย มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ผิวที่ระคายเคืองง่ายควรทดสอบก่อนใช้ หากใครที่มองหาเบสที่มีเนื้อสัมผัสบางเบา เกลี่ยง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะ แต่ยังคงให้ความชุ่มชื้นบนผิวได้ดี ขอแนะนำเบสสูตรนี้จากนาค่ะ นอกจากจะเป็นเบสที่ช่วยเตรียมผิวก่อนเมคอัพได้ดีแล้ว ยังมอบความสดชื่นให้แก่ผิวทำให้ผิวที่ดูอ่อนล้ามีชีวิตชีวาดูสดใสเปล่งปลั่งอย่างเป็นธรรมชาติ อีกทั้งยังไม่รบกวนเมคอัพทำให้เครื่องสำอางติดทนนานและยังมีสารกันแดดปกป้องผิวด้วย จุดเด่น เนื้อเบสบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะ ปรับผิวให้ใสปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำหอมจุดด้อย ไม่มีเฉดสีให้เลือก IPSA Makeup Base รุ่นนี้จากญี่ปุ่นมีให้เลือกเฉดสีถึง 3 สีได้แก่สีชมพู เหมาะสำหรับผิวซีดไม่มีเลือดฝาดสีฟ้าช่วยลดความหมองคล้าเติมความชุ่มชื้นและสีเหลืองสำหรับผิวที่มีฝ้ากระโดยทั้ง 3 สูตรนี้ก็มีเทคโนโลยีพิเศษ Lighting Clear Complex ช่วยปรับผิวให้เล่นแสงพรางจุดบกพร่องต่างๆทำให้ดูสุขภาพดีที่สำคัญยังมีสารให้ความชุ่มชื้นช่วยให้ผิวอิ่มน้ำตลอดวันทำให้เบสเกลี่ยง่ายไปกับผิวจุดเด่นมีเฉดสีให้เลือกตามสภาพผิวมีทั้งสารบำรุงและกันแดดจุดด้อยปริมาณค่อนข้างน้อย การใช้เมคอัพเบสนอกจากจะช่วยในเรื่องการปรับสีผิวให้กระจ่างใสและช่วยให้เครื่องสำอางติดทนแล้วเมคอัพเบสในบางแบรนด์ยังสามารถบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นอิ่มน้ำได้อย่างยาวนานต่อเนื่องทำให้ผิวไม่แห้งซึ่งเบสของ Cover Mark ก็เป็นอีกตัวเลือกสำหรับคนผิวแห้งเพราะทางแบรนด์ได้ใช้ส่วนผสมจาก grapeseed oil และ Japanese Angelica Root ที่ช่วยทำให้ผิวอิ่มน้ำพร้อมอำพรางจุดบกพร่องของผิวได้เป็นอย่างดีค่ะจุดเด่นมีส่วนผสมบำรุงผิวพร้อมสารกันแดดช่วยให้เครื่องสำอางติดทนจุดด้อยปริมาณค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับราคา ซุนวาซูเป็นแบรนด์ที่มีจุดเด่นทั้งสกินแคร์และเมคอัพเน้นการใช้สารสกัดจากโสมซึ่งสกินแคร์ส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องการลดเลือนริ้วรอยปรับสภาพผิวให้แข็งแรง และเพิ่มความชุ่มชื้นเช่นเดียวกับเมคอัพของทางแบรนด์ที่ยังคงคอนเซปต์เรื่องการบำรุงพร้อมปรับผิวให้กระจ่างใสโดยคุณสมบัติของเบสสูตรนี้จะเป็นทั้งสกินแคร์และเมคอัพมีเนื้อแบบ emulsion ที่ให้ความชุ่มชื้นได้เต็มที่พร้อมปรับผิวให้กระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติจุดเด่นเนื้อ emulsion สามารถให้ความชุ่มชื้นได้อย่างล้ำลึกปรับสีผิวให้กระจ่างใสแบบ tone up จุดด้อยมีน้ำหอมและแอลกอฮอล์ สำหรับเมคอัพเบสสูตรนี้จากเมเรสกามีจุดเด่นตรงที่เรื่องการปกปิดรอยต่างๆบนผิวหน้าได้อย่างแนบเนียนแทบจะไม่ต้องลงรองพื้นซึ่งใครที่มีผิวดีอยู่แล้วก็สามารถใช้เดี่ยวๆได้เลยค่ะซึ่งเบสสูตรนี้เป็นแบบน้ำทำให้เกลี่ยเข้ากับผิวได้ง่ายมีส่วนผสมจากมะพร้าวที่มีประโยชน์ในการบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นพร้อมทั้งมี3เฉดสีให้เลือกเหมาะกับแต่ละสภาพผิว และยังเป็นเบสที่กันน้ำกันเหงื่อได้ด้วยค่ะจุดเด่นเบสเมคอัพที่สามารถปกปิดได้ในระดับหนึ่ง กันน้ำกันเหงื่อได้จุดด้อยไม่มีสารกันแดดช่วยปกป้องผิว JUNGSAEMMOOL เป็นเมคอัพเบสที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบงานผิวแบบฉ่ำวาวดูเปล่งประกายแบบอิ่มน้ำ finish look แบบ glass skin ซึ่งเบสเมคอัพสูตรนี้ยังเหมาะกับคนที่มีผิวแห้งเพราะมีส่วนผสมจาก moisture ampoule ช่วยเติมน้ำให้ผิวดูสุขภาพดีเปล่งประกายจากภายใน อีกทั้งยังช่วย boost ผิวทำให้ผิวเรียบเนียนดูกระชับอิ่มฟูที่สำคัญเบสเมคอัพยังสามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อฟิล์มช่วยพรางริ้วรอยเส้นเล็กๆบนใบหน้าได้จุดเด่นมีสารบำรุงมอยเจอไรเซอร์เข้มข้นทำให้ผิวชุ่มชื้นช่วยให้ผิวฉ่ำวาวจุดด้อยเน้นการปรับผิวให้เรียบเนียนมากกว่าการปรับโทนสีผิว
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด